ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สวัสดีเด็กๆในเช้าวันใหม่นี้นะครับ เป็นวันจันทร์ที่เราทุกคนมีหน้าที่ต้องกระทำใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องไปเรียนหนังสือ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเมื่อวานที่เราได้มาที่โบสถ์แล้วได้นมัสการพระเจ้า แล้วยิ่งกว่านั้นเราได้รู้จัก พระองค์มากยิ่งขึ้นเพราะเราได้เรียนพระคำของพระเจ้าใช่ไหมครับ วันนี้เองเราจะไปโรงเรียนขอให้สิ่งที่เราได้เรียนรู้เมื่อวานที่จะให้เราไปใช้ในที่โรงเรียน ให้เราเป็นเด็กที่ดีแล้วก็เชื่อฟังคุณครูรวมถึงเป็นเพื่อนที่ดีต่อเพื่อนๆของเราด้วย ในวันเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานฝากมอบ การเรียนของเราฝากมอบชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าด้วยกัน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่เรามีกำลังตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวที่เราจะต้องไปโรงเรียนเราต้องทำหน้าที่ของเราก็คือต้องเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ เชื่อฟังคุณครูแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเพื่อนๆของเราในห้องรวมไปถึงเราต้องระมัดระวังในการ ไปไปมาๆที่เราจะปลอดภัยขอพระเจ้าทรงให้เราตลอดทั้งการเดินทางในเช้านี้ที่เราจะไปโรงเรียนให้เราไปถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอให้เรานั้นที่จะมีสติปัญญาในการเรียนหนังสือให้เรามีความจำที่ดีแล้วก็ให้เราตั้งใจเชื่อฟังคุณครูด้วยขอพระเจ้าทรงให้เราเองที่เราจะมีร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งการอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ตลอดทั้งการเล่นกับเพื่อนที่เราจะปลอดภัยด้วยแล้วก็ขอให้เรามีชีวิตที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการที่เราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ให้คนอื่น ว่าเรารวมถึง ว่าพระเจ้าของเราด้วยเราฝากน้องๆทุกๆคนในเช้าวันนี้ ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำพาและปกป้องอธิษฐานฝากมอบวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ